ปิด
ติด
ถ้าเก็บไว้
เออเม้งถ้าเก็บไว้มึงกี่บาทวะเนี่ย
ถ้าเก็บไว้
คุณท้องเสียเหรอ
สิบล้านเนี่ย
โอ้โห
ใครขาดไปคนนึงแล้วอะครับ
กำลังโหลดอยู่ครับ
คุณท้องเสียเหรอชอบบิดเนี่ย
ใช่ คือตอนนี้ถ้ากลับไปดู transaction การ transfer การซื้อขายผมนะไอ้เหี้ยแม่งเป็นหลักหลักล้านเนี่ย
กลับไปดูทำไม
อืม
ขายหมูขายไม่ได้
ดูให้ปวดใจ ดูให้ปวดใจ มาแล้ว
หมูของคุณไม่มีอาจวันอาจย้อนกลับคืนมา
ใช่
ผีผีดุอีกแล้วครับ
เฮ้ย
อือฮึ
เออตูนมันค้างอีกแล้วว่ะเม้งต้องให้มันโหลดแป๊บนึง ปุ่นไม่ต้องรีบเปิดประตูนะนะ
ครับครับ
ไม่อะตอนหลังก็เล่นกันเปิดกันไม่นอนกัน
<laughs> อันนี้มี beginner สองคนเลย
เปิด
คุณต้อง carry ดีวะคุณแม่งอยู่กันสองคนคุณ carry ไม่ได้อะ
ถ้ามี carry กูตายแล้วนี่ไง
<laughs> เฮ้ยผม carry ผมทายถูกด้วยโถผม sense
แม่งภาระว่ะ เพิ่มศพในบ้าน
กูรู้ว่ามึงไปหลบข้างบนนั่นน่ะเม้งเมื่อกี้
กูไม่ทันเนี่ยผีมันเมื่อกี้มันหลุบขึ้นข้างบนไง
เล่น
อืม
เล่น Phasmo นี่ไม่ได้รู้จักคำว่าตายมานานแล้วอะ
เออสุดยอด
ไอ้จริงเปล่า ผมเห็นผมเล่นกับคุณยังไงคุณตายตลอดอะ
ไอ้ผมมีตังค์มาเท่าไหร่แล้วถามเม้งคงได้ผมนี่เศรษฐีเงินหมื่น
อืม
จริงเปล่า
ใส่ของเต็มให้ทุกตาด้วยนะผมตอนหลังผมนี่เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ให้เม้งคองนะ
อืม
กูตายรัวๆเลยเวลกูไม่ทันแล้วเนี่ย
เขาใส่ของแล้ว
<laughs>
เวลกูตามมาเนี่ย
เกลือ
ศาลรัสเซียสั่งแบนอนิเมะ Death Note
ทำไมอ่ะมันต้องนานแล้วไม่ใช่วะเดินที่เนี้ยเนี่ย
เหตุผลว่าอาจทำให้วัยรุ่นใช้ความรุนแรง
พอกลับบ้านเราแบน จี ที เอ เลย
Death Note
ไปสองหมื่นตอนนี้ก็ซื้อที่เป็นสองหมื่นใช่
น้ำดำเกลือ motion sensor ไอ้ quest แปลกๆนะในรอบนี้ ไอ้เนี่ยมันเดินได้แล้วเม้ง
อืมอืม
กดเลยนะกดบีคุยในเกมกดบีป่ะ
อืม
ตูนได้ยินเปล่า
ได้ยินป่ะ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 
กี้เขาก็พูดใน Discord ได้ยินไม่ใช่เหรอทำไมต้องไปพูดใน
เออได้ยิน
ไม่ไม่มันพูดใน Discord ไม่ได้ยินเว้ยคุณต้องพูดในเกม
อ่าแต่เมื่อกี้เห็นเขาเข้ามาพูดอยู่
ใช่พูด
ตอนยังไม่เข้าเกมไง
พูดได้ตอนยังไม่เข้าเกม
<laughs> เข้าเกมเป็นเรื่อง
คือ คือคือเข้าในคือเข้าเกมปุ๊บเราพูดไม่ดังไม่ได้ยิน
ทำไมอ่ะ
เออ
เอ้ยมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น่า คอมไม่ไหวไงคอมกาก
Discord มาแล้วนี่นายได้แล้วปะ
ไม่เห็นอยู่ใน Discord
ไปตูน
เข้าเลยไหม
ผีมาต้อนรับ
กล้องตัวหนึ่งไฟฉายอย่าลืมไป
กุญแจเปิด
เออหยิบกุญแจด้วย
หยิบไปแล้วในปุ่นหยิบไปแล้ว
<laughs>
ไปเข้าเลยครับ
ไป
มาเลยครับ
เอาละครับ
เชี่ยด่านนี้แหละมีแววตายกัน ด่านจุกรถ
แยกย้ายกันหาเลย
ไม่กล้าแยกครับเดี๋ยวโดน
ยังไม่ไล่หรอก
แต่ผีดุนะตานี่ผีดุนะ
ทีมละสองดีกว่า พี่เม้ง
ตานี่ผีดุนะครับ โซนนู้นนั่นแหละมั้งห้องครัว
ห้องประจำ
ไอสัตว์ไม่เอาใต้ดินนะ
มาดิครับมาดิครับ
อืม <laughs>
ผีโรงรถเหรอวะ ไม่เอาดิผีโรงรถจริงด้วย
เหรอจริงปะเนี่ย
อืมสิบเอ็ด
ผีลงรถ
สิบเอ็ดอะแถวแถวเนี้ย
โอ้
คุณก็กดบีบแตรรถรัวๆเดี๋ยวก็ออก
เออแถวเนี้ยสิบ
ผีผีโรงเย็นวะผีโรงเย็น
โอเคโอเคโอเค
รวมหูฟัง พี เอส ห้า
เหมือนจะก้ำกึ่งว่ะ
เนี่ยตูนพอหาตูนเรารู้แล้วว่าผีอยู่ตรงไหนตูน ทีนี้เราก็
ก้ำกึ่งว่ะเม้งก้ำกึ่งประมาณเหมือนอยู่ประมาณโรงรถกับ กับเนี่ย
น่าจะลงรถอะ
โรงรถเหรอ
ทางทางซ้ายอะ
อืม
อืม โอเคเดี๋ยวเอา
โหตอนนี้ต้องพูดกด บี อย่างเดียวเลยนะ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ได้ได้ได้บอกกด B ก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าผีฮันห้ามกด B นะเว้ยผีมันรู้ตำแหน่งนะ <laughs> ผี
ไอ้
โอเคโอเค
ฮันก็นิ่งๆไปเออ
เดินหาเดินหากระดูกไปก็ได้
Where you
เออยังไม่เห็นกระดูกเลย
กระดูกอะครับ
ยังไม่เห็นเลยอะ
เดินหากระดูกแล้วก็ถ่ายรูปกระดูกกระดูกจะอยู่ตามพื้นนะตูนเป็นกระดูกแท่งขาว
แปดแปดองศาแปดองศานี่ถือว่าเยอะไหมน้อยไหม
นั่นแหละนั่นแหละแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
ๆนั่นแหละผีเขียนแล้วผีเขียนแล้ว
โอเค
โอเคตอนนี้เราก็ต้องหาตำแหน่งวางกล้อง
อยู่ตรงไหนอะครับ ที่พี่เขียน
ในโรงรถครับ
ถ่ายรูปด้วย
ลงรถจะไปถ่ายรูปครับ
ตูนอย่างตอนนี้เรารู้ตำแหน่งผีแล้วเราก็ต้อง
ใคร
set up เฮ้ยผีผีชิบหายตูนผีตูนถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปใครเอากล้องมา
คุณแม่งไม่เคยพกกล้องเลย <laughs> ลก
กูไม่ได้เอามานะกูไม่ได้เอามา
ที ลกทุกที
อี เอ็ม เอฟ ไปไหนวะใครถือไปหมดแล้ววะ
ผมเอามาไง เท่าไหร่ตูนห้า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  อี เอ็ม เอฟห้า
อี เอฟห้าเหรอ
ตูนโยนทิ้งเลย โอเค อี เอ็มเอฟห้าแล้ว
เลเวไอ้เหี้ย Revenant Shade Oni
อืม
Spirit Box เป็น Oni Fingerprint เป็น Revenant Ghost Orb เป็นเฉด ตั้งกล้องยัง
อุ้ย
ตั้งตั้งแล้วเดี๋ยวไปตั้งอีกตัวหนึ่ง
ตั้งแล้วใช่ไหม อ่า มีตัวเดียวว่ะกล้องกล้องตัวเดียวใช่ปะ
เออเดี๋ยวไปติดอีกตัวนึง
ยังไม่เห็น orb ยังไม่เห็น orb
ไป Spirit Box ด้วย test หน่อย
กูว่าฟิงเคีย fingerprint หรือเปล่า fingerprint นี่แม่ขานะครับ
อ่ะ เอาเอา Spirit Box ไปคุยก็ได้ปะ หยิบไปตูน Spirit Box จำได้ป่ะอยู่ไหน
งั้นไออุณหภูมิก็โยนทิ้งเลยแล้วกันนะ
อันนี้อันนี้ อุณหภูมิเอาไว้ในนั้นแล้วอันนึง
อันไหนอันไหนอันไหน อันไหน อันไหน อันไหน
อันชั้นสามมาตูน
นี่นี่อันนี้อันนี้ ตรงนี้
นี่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 
นี่ เนี่ย
นี่นี่นี่ตูนนี่นี่นี่
เห็นปะ นี่กล่องกล่องนี่
นี่ทางนี้ทางนี้
ครูกระพริบไฟอยู่เห็นปะเนี่ยกระพริบไฟอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ชั้นนั้นชั้นซ้ายเอออันนั้นแหละอัน
เออเออ เนี่ยเนี่ยเออเนี่ย
เออนั่นแหละ
โอเค
โอเคไป
ไป กูเดี๋ยวกูส่อง finger ถ้า fingerprint นี่รีบออกเลยนะ
<laughs>
ถ้าถ้าบอกกูบอกว่าเห็นลายนิ้วมือผีนี่รีบเดินออกกันเลยนะ
ลุ้นให้เป็น Spirit Box
โอเค โอเค yes sir yes sir roger that roger that
อ่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ครับ ลายนิ้วมือผี
โหมืดชิบหาย
ไหนวางตรงไหนดีวะ เออตรงนี้แล้วกัน
น่าจะ spirit box ก็ละทรงเนี่ย ไม่มีลายนิ้วมือว่ะ ยังไม่เห็นนะ
เออ
ไม่เห็น
อ่ะ test หน่อยดิ Spirit Box
Where are you? Where are you? Where are you? Where are you?
Where are you
Where are you?
อ่ะ behind behind พี่ตอบแล้ว
อ่า โอเคไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แพ้อีกแล้วว่ะ
ผีหลอก
ตัวอะไรวะ
มันถือขวานถือขวาน
กูโยนก่อน
quest อะไรวะ
เป็นโอนี้โอนี้โอนี้อย่าอยู่ด้วยกันเยอะไอ้สัส <laughs> ออกมาออกมา
quest อะไรเนี่ย
อยู่เยอะ quest ก็มีอะไรบ้างวะ
เอ็นแค่มันข้าง มันข้างหูกูเลยเมื่อกี้
เออเนี่ยมันแห่ดิ
เฮ้ย อี เอ็ม เอฟ ห้าใช่ไหม Spirit Box
quest มีเกลือ
มันแห่สัสๆอะ
น้ำดำ motion sensor เกลือน้ำดำ motion sensor
โอเคตูนตูนเอาเกลือไปโรยตูน
อ่ะ ไม่ยากไม่ยาก
เกลืออยู่ข้างล่างสองกระป๋องครับ
เอออ่ะกูช่วยโรยแล้วแล้วแล้ว motion อยู่ไหนเนี่ย motion ไปไหนหมดวะใครเอา motion ไปหมดแล้ววะ
อันนี้ อันนี้เหรอครับ
เอามาหรือเปล่าวะ motion น่ะ
เออ
ซาเบีย
ไม่มีเปล่าวะ
motion ไม่ได้เอามา
ซาเบซาเบ
เออว่ะใส่ไม่ได้เอามาว่ะ
ซอเวไปซอเว
ไปเอาเกลืออย่างเดียวก็ได้ปะ
เออไปไป
เออว่ะไม่ได้เอามาเงี้ยเลย
ไปซอเวไป
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันแห่ข้างหูกูเลย
เราโรยเรา เออ <laughs>
เอ อ
ขนลุกไหมมึง <laughs> มึงใส่หูฟังปะ
ใส่มันคงต้องใส่
เออใส่ใส่ใส่ฟังอยู่ใส่ฟังอยู่
เออสุดหลอนอะ โรยตรงจุดที่เราคิดว่าผีจะเดินอะตูน
motion
กูเอา crucifix
เออเออเออโอเคโอเค
ดักไว้ก่อน
ป๊าป๊า
ผีมันเมื่อกี้ผีโผล่ตรงนี้เว้ย
ตรงไหนวะแม่งแถวนั้นเหรอ
ตรงตรงที่กูวางกางเขน
วางกล้องไงอ่ะ
อ่าแล้วก็ ดักข้างในด้วยก็ได้ตูนข้างในเข้ามาเลย
โอเค
ตรงโซนนี้ก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแห่อีกแล้วแห่อีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่
คนอยู่เยอะแล้วมัน active โอนี้อ่ะไอ้เหี้ย
ขนลุกเลยกู
คนอยู่เยอะแล้วมัน active
ตูนมึงวางกี่จุดแล้ววะ
motion เราไม่มีใช่ไหม
โดนอะไรอ่ะ
Here you go, here you go, here you go.
ตูนตูนลอยหมดยังตูน
ออกมาร้อยห้า วอมา
ลอยมันได้สามจุดอะสามจุดเสร็จก็ทิ้งเลย
ออกมา <laughs> ออก ออกมาโลกเหรอออกมาโลกเหรอ <laughs> กูถือกล้องก่อน
นี่นี่ตูนถ้าถ้าผีมานะถ้าผีมาตู
ออกออกมาลกๆเลยนะ
<laughs>
น ถ้าผีมาวิ่งไปเข้าห้องหน้าบ้านเลยนะ ห้องนี้จะเปิดประตูทางหนีทีไล่ไปก่อน เปิดตู้ไว้ด้วย
เสียไอ้เสียว กูโจ๊กผีดีกว่าไหมวะเนี่ย
เปิดไว้จุกเหรอครับ
เฮ้ยใครเปิดไฟฉายใครเปิด
เฮ้ยหัน
ผี
ไฟฉาย
หันหัน
ผีไล่มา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 
กูโจ๊กให้กูโจ๊กให้ตูนไปทางนู้นไปทางนู้นอย่ามาทางกูไปทางนู้นเดี๋ยวตายไอ้เหี้ย
ตูนมา เฮ้ยผีไปไหนวะ
ตูนไม่ใช่ทางนั้นไอ้เหี้ยไปหน้าบ้านมึงวิ่งไปหาผีแล้ว
ตูนมาหน้าบ้านตูน
นั่นเรียบร้อย
ร้อย <laughs> แห่ละ
เรียบร้อย
ตูนวิ่งไปไหนไว้อะ
ตูนมันวิ่งไปลงรถไอ้เหี้ย
อะไรไม่รู้เรื่องนะนะ
อ่ะตูนเข้าโรงรถเหรอ
ตูนวิ่งเข้าลงรถก็แม่ขาดิเรียบร้อยไป
ถ่ายรูป
ดี
<laughs> ดีลองดีตูน
ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งเข้าลงรถนี่ ไอ้เหี้ยมันติดโอจาบอร์ดว่ะเฮ้ยเฮ้ยหันอีกแล้วแม่งไอ้เหี้ย
กูอยู่ข้างนอกแล้ว ปูนหนีปูนหนีเข้าตู้
กูมา เหี้ยกูจะรอดไหมเนี่ย โหมีแววไม่รอดว่ะ
อ่ะปุ่นอยู่ไหนวะเนี่ย
ปุ่นออกไปแล้วมีกูอยู่ในห้องคนเดียว
หนูก็อยู่
ไม่ปุ่นก็ติดปุ่นอยู่ข้างในเว้ย
โดน โดน
เรียบร้อย
ตาย
ตายเกลือน
ปุ่นตายเหรอ
<laughs> เออปุ่นตายแล้ว ตายไหนวะพี่บอกให้ไปห้องนู้นไหนปุ่นตายไหนวะ
ปุ่นมันตายตรงไหนวะ
กูโอเห็นละ
ชักกระแนวเลย
ดูกันดิแม่งกูออกมาแล้วนะ
ไป ไปเถอะ
เสร็จป่าวะรูป เออ dead body โอเค <laughs> ดีตายตายต่อต่อกันดีครับ
เอาให้ไปถ่ายรูปผีไม่ได้ไปถ่ายรูป
ช่วยด้วย
<laughs>
คนตาย
motion sensor เราไม่มี dirty ก็ไม่ต้องหาละไปเลยก็ได้ทาย
เออ
ปัก
ผี
ไปเถอะ
ปักเรื่องนี้เหรอ
ถ่ายถ่ายโอนี้ถ่ายโอนี้กันถ่ายโอนี้ให้เสร็จก่อนถ่ายโอ
ที่พูด
โอนี้โอนี้ตูนทายผีด้วย
นี้ยัง
ทายถูกก็ได้กลับครับ <laughs>
ถ่ายยังตูนถ่ายยังวะ แล้วก็ไม่รู้
น่าจะทายแล้วล่ะ
เออกด J กด J แล้วก็ไปหน้าสุดท้ายแล้วก็เลือก evidence สามอย่างมี Ghost Writing อี เอ็ม เอฟ Level ห้า แล้วก็ Spirit Box และผีก็จะเป็น Ghost Type เป็น Oni เออ
เออ
Ghost Lighting
แค่นี้ ปุ่นเลือกยัง
ยังครับ อะไรนะครับ อันแรก
Ghost Writing
โอเคครับ
อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟห้า
แล้ว
Spirit Box
E E M F level ห้า
อิ โอเคครับ แล้วก็
Spirit Box
โอเคครับ
อ่า Ghost Type เป็น Oni นะ
โอนี้
อ่าถ่ายเสร็จก็กด J ปิดเลยถ่ายเสร็จยัง
ฮะ
ถ่ายเสร็จยัง
เนี่ย
ไปเลยไปเลยปิดตูเลย
เม้งปิดดิ
อืมจะได้คุยกับตูนไง
เย้
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
โอ้นี่ อ้าวตูนหลุดไปเลยวะ
เออมันหลุดดีสาหร่ายดีเพื่อน
<laughs>
เอาไง
รอตูนตูนจะเล่นต่อไหม
ไม่เล่นแล้วมั้ง
อืม
บอกเครื่องไม่ไหวจริง